ทนั้งหลายวันนี้เป็นวันที่สองการเจริญกรรมฐานในเดือนกันยายนเมื่อวานนี้พูดถึงกรสินคือปฐวีกสินได้แก่กสินดินการปฏิบัติกรสินกสินจริงๆมีสิบอย่างในวิธีปฏิบัติของเขาตามที่ก็ปฏิบัติกันได้นะถ้าปฏิบัติกรสินกองใดกองหนึ่งต้องได้คล่องจริงๆ นั่นหมายความว่าต้องเข้าฌานออกฌานในตามชอบใจคํามาเข้าฌานเป็นชายก็หมาย่าเห็นภาพก็เหนเป็นแก้วเป็นแก้วใสแพรวราวสวยงามมาก,กนี่เป็นชายน,นันนึกจะเข้าฌานก็เข้าได้นึกจะออกฌานก็ออกได้คล่องจริงๆตามเวลาคือไม่เลือกเวลาเวลาง่วงนอนอยู่เข้าฌานได้ เดินไปส้วมเข้าชานได้ไหวไหมเข้าชานนี่มัน,ห,นหมายความต้องนั่งนะจิตเข้าถึงชานหมายถึงว่ามีทุกขารพิาแบบไหนก็ตามต้องเข้าชานได้ทันทีทันใดอย่างนี้เขาจึงจะเปลี่ยนกองถ้าจะเปลี่ยนไปกองที่สองถ้าเราปฏิบัติหลายๆกองได้แล้วคือกองหนึ่งสองสามก็ตามอันดับแรกจะขึ้นปฏิบัติกองใหม่เขาต้องขึ้นกองเก่าก่อน ตอนแรกตัวจับชายกองเก่าให้มีความสดใสกำลังใจทรงตัวแล้วก็ย้ายไปกองที่สองย้ายไปกองที่สามย้ายไปกองที่ส,ยยสี่รวมความว่ากองแรกคล่องถ้าคล่องจริงๆอย่าเร่งรัดเวลาถ้าเข้าชานออดชานได้ตามสบายอย่างนี้กองที่สองสามกองต่อไปจะได้ไม่เกินกองไนดะ้สามวันก็ <c oughs> <c oughs> ทำมาแบบนี้นะ เรืงความว่าเรื่องกราสินเป็นเรื่องเรื่องกราสินจริงๆในความจริงก็ไปขอธรรมดาทีัตธรรมดาท่านพุทธบริษัทที่จเจริญมโนยิธิได้ที่ท่านทั้งหลายเห็นภาพพระนั่นคือภาพพระพุทธเจ้าที่ทุกคนเห็นแจ่มใสการเห็นแจ่มใสอย่างนั้นไม่ใช่พุทธานุสติการเห็นภาพอย่างนั้นเป็นกระสิน ถ้าภาพนั้นเป็นพระพุทธเจ้าจาก็เป็นพุทธ,ธานุสติด้วยเป็นรสินด้วยทัาน,นมาพูดถึงตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทธิที่ได้แล้วก็คิดว่ากระสินเราได้แล้วแต่ว่าเป็นการได้อย่างอ่อนได้ใน่ข้รสุขอวิโกบ้างเทวิโชบ้าชะะงชลินโยเล็กน้อยบ้างยังไม่ถึงเตียอันดับการเห็นภาพพระแจ่มใสเป็นอาโลกสิน อโลกสิงขบายดแสงสว่างในการที่จะสามารถรับรู้ว่าเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุปัตติถ้าเห็นพระเป็นพระสงฆ์คือพระอรหันก็ตามภาพที่เราเห็นข้างบนมีสภาพแจ่มใสถ้ารู้ว่าเป็นประสงค์เป็นสังขารนุตติด้วยเป็นกสิณด้วยถ้าเห็นเทวดาหรือพรหมจักว่าเป็นเทวตานุตติด้วยเป็นกสิณด้วย รวมความว่าถ้าพูดถึงกสินบรรดาญ,ญาจูพุทธวิสั์ก็ทำกันแล้วแปลว่าไม่ตรงเป้าหมายจริงๆเป็น,นเพียงว่าเข้าถึงกสินแต่ไม่รู้จักกสินไม่ถึจะปฏิบัติกสินโดยตรงก่อนเี่พูดถึงกสินกองที่สองก็ขอย้้ำถึงลีลายการปฏิบัติที่เราจะละไม่ได้ก็สินจะได้หรือไม่ได้ไม่ไไม,มีความสําคัญ ความสาคัญดับแรกก็คือเราต้องตัดสังโยชน์สามให้ได้ถ้าตัดสังโยชน์สามไม่ได้เราก็ไม่พ้นอบายภูมิเราจะได้กระสินเท่าสิบกรจะได้วิชาสารจะได้อภิญญาก็ตามแต่ว่าไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้เราไม่พ้นอบายภูมิแน่ดูแต่ท่านเทวทัตได้ปัญญาสมาบัติซึ่งเป็นชานโลกี กยงง็ยังลงเเาบีหมอนนรกพบเหลอเฉะนั้นเรื่องฌานโลกีไว้วางใจไม่ได้ <c oughs> ต้องก้าวไปหาความเป็นพระอริยเจา้าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่สําคัญสําคัญว่าพระอริยะท่านทําได้แบบไหนแลาวทาได้แบบนั้นเป็นพระอริยะเบื้องตนอ้นคือพระโสดาบันอารมณ์ที่เราต้องใช้ประจําก็คืนหนึ่ง ไม่ลืมว่าเราจะต้องตายเมื่อความตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาให้คิดไปตามปกติว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเราก็ต้องตายแน่วันเวลาล่่งไปเท่าไรเราเดินใกล้ไปหาความตายเท่านั้นเราต้องตายไม่ตายไม่มีในเมื่อเรายังไม่ตายก็ขอยุดความดีคือคุณพระพุทธเจ้าพระรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่ง ต้องใช้ปัญญาพิจารณาความดีของท่านถ้าไม่ใช้ปัญญาเนะี่ยประเดี๋ยวเาเลิกคบพุทธเจ้าเสียบ้างคบบ้างไม่คบบ้างอย่างนี้เป็นเหียวนรกแพ่น,น่อย <c oughs> ต้องใช้ปัญญาก่อนเห็นว่าท่านดีจริงๆเราก็ยอมรับนับถือท่านถ้าวรายการต่อไปข้อนี้ข้อที่สองนี่เป็นพิจิตรชาตัดพิจิตรชาสงสัย ข้อที่สามตัดสิละ,ะมติปรามาคือความไม่แน่นอนในการทรงสินีลเรากลับมาเป็นคนแน่นอนในการทรงสิลแต่การทรงสิลของพระอริยเจ้าไม่ใช่สินห้ายอย่างเดียวต้องมีกบฏสิทธ์ด้วยเท่าทั้งนี้เพราะว่าสังเกตดูถ้อยคำของนาวิสาขาก็ดีเพราะนาวิปนิกาศเศรษฐีก็ดีไม่ใช่ท่านไม่พูดบทอย่างเดียวท่านพูดดีด้วย ดังนั้นก็ต้องมีทั้งสินห้าในกำหนดสิบ,บควบกันเพราะสินห้าเนห้ามแค่มุสาวาดกรมบดสิบ,บห้ามมุสาวาดด้วยห้ามพูดคำหยาบเป็นเครื่องกระเทือนใจเขาด้วยห้ามดินทาชาวบ้านดินการสอนศีก็แตกกันด้วยห้ามเพ้อเจ้อเล้วไหลและประโยน์ท่านด้วยห้ามสี่อย่างท่าพระโสดาบันท่านไม่ใช้เท่าคำสี่อย่างนี้ท่านเว้น ยังต้องถือว่าท่านดีกับหนดสิบด้วยวิธีปฏิบัติก็คือหนึ่งทางกายเราจะต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ดื่มสุราและมีไรทางวาจาไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดอินทาฉป้านเขา <c oughs> แล้วก็ไม่ใช้วาจาเหลวไหลไรประโยชน์ การจิตใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดมันจะเป็นของเราโดยไม่ชอบทำแล้วก็ไม่คิดประทุษร้ายไม่จองล้างจองผนไข่ความโกรธยังมีอยู่บ้างแต่เบาบางแล้วก็มีความเห็นชอบตามคําแนะนําสั่งสอนขององค์ส,สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ฝา่าฝืนนอกจากนั้นอีกข้อหนึ่งเป็นพิเศษอุปสมานุสติ นั่นก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเกิดเป็นคนใหม่ก็ทุกแบบนี้เกิดเป็นเทวดาพระพรมมีความสุขชั่วคราว <c oughs> มาบทบุญวาสนาบาบรามีก็กลับมาเกิดใหม่ทุกอีกเราไม่ต้องการเราต้องการนิพพานต้องมีความสุขแน่นอน ทั้งสี่อย่างนี้ขอบรรดาแต่พุทธบริษัทต,ต้องทรงตัวสำหรับวิชาการต่างๆในกรรมฐานหลายใลกองก็เรียกว่าแนะนำกันเพื่อเป็นความรู้หรือว่าท่านจะชอบกองไหนท่านก็ปฏิบัติกองนั้นได้ตามชอบใจหรือว่ากรรมฐานทุกกองมีคุณค่าเสมอกันหมดหนึ่งได้ชานสมาบัติเหมือนกันสองเป็นพระริยเจ้าได้เหมือนกันสามนิพานได้เหมือนกันเหมือนกันทุก,กอง ที่นี้มาว่ากะวิธีปฏิบัติทางกายทางดำรงสมาธิสมาธิแปลว่าความตั้งใจแล้วก็ต้องหาจุดทั้งความตั้งใจว่าเราจะตั้งใจตรงไหนที่จะถูกอันดับแรกก็ตั้งใจรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อย่างนี้เป็นขณนิกะสมาธิกับอุปจารสมาธิรู้ลมหายใจเข้าออกเฉยๆเป็นขณนิกะสมาธิคือสมาธิเ <hum> ล็กน้อยรู้ลมหายใจเข้าออกยาวหรือสั้นอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิถ้ารู้ลมหายใจให้ใจเข้ากระทบรั้วไปถึงเหนือเหนือสวนเหนือสะเดีย ให้ใจออกกระทบศูนย์เหนือคดเรื่อยมันทังละอกที่จยมมูรู้หมดตลอดสายอย่างนี้เป็นปฐมนชนนี่สังเกตอยูนะแล้วต่อไปก็ท้องควบคู่กับคำภาวนาสำหรับท่านที่ไม่นิยมคำภาวนาจะาไม่ภาวนาก็ได้ถ้าถามว่าคำว่าภาวนาใช้อย่างไงถ้าในกิจเบื้องต้นการฝึกเบื้องต้นสุขาวิบัสโกตอนกลคืนในสอนสุขาวิกโก ในตอนอเบื้องต้นเขาไม่จํากัดคําภาวนาจะว่าอย่างไรก็ได้แต่ว่าเข้าถึงจุดก,กลางต้องจํากัดภาวนาอย่างกสินนี่เป็นต้นอย่างปัทวีกสิน,นยนมเมื่อคืนนี้ต้องภาวนาว่าปัทวีกสินนะจะไปเอาอย่างอื่นมาใช้ไม่ได้เป็นคําภาวนาจํากัดวันนี้กสินในวันนี้ไม่ว่าจธาตุสีนะดินน้ําลมไฟ ดินแล้วก็น้ําแล้วก็ลมแล้วก็ไฟวันนี้ก็ว่ากันถึงก็สินน้าอาโปก็สินคาว่าอาโปคือน้ำอันนี้ตามแบบที่อัตถกถทาญยานมีเขียนไว้ต้องใช้ขันน้ําขนาดนี้ใช้น้ําให้เปียมๆไม่เห็นขอบไม่เห็นขอบขันมันไม่ได้ขันมีขอบและเวลาที่มองจริงๆห้ามมองขอบขัน อันนี้ก็ต้องไปมองในมาหาสมุทรไม่เห็นขอบใช่ไหมไม่ไงั้นก็ดำน้ําไปมองไม่เห็นฝั่งแน่รวมความว่าวิธีปฏิบัติจริงๆเพราะอะาจารย์ถอาจานท่านสงเคราะห์ของท่านไม่ผิดแต่เ,เกรงว่าจะเป็นกรสินโทษมันหมายความเห็นน้ําก็ไม่เป็นไรเป็นกรสินน้ําเห็นขอบขันขอบขันไม่เห็นน้า ถ้ามีภาพเอื่นติดขึ้นมาด้วยถือเป็นอสินโทษในว่ากรตามตำร,รานะตอนนี้เรามาพูดกันถึงวิธีปฏิบัติจริงๆค่าไม่จําเป็นคือไม่มีความจําเป็นเลยมันอยู่ที่ใจเราคนเดียวใช้ตามใส่ขันมาจขันเล็กหรือขันใหญ่ก็ช่างเราต้องการเฉพาะน้ําเวลาเราล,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 ลืมตาดูเรล,ล,ลืมตาดูน้ําไม่ตูตาขอบขันเราไม่จําขอบขัน หรือว่าเอินจิตจะหาขอบขันบ้าแจะเราไม่สนใจกับขอบขัน,สน,ขนสนใจกับน้ำอย่างนีใช้ได้นี่วิธีปฏิบัติจริงเขาเอากันแบบนี้นะ <c oughs> ก็ปฏิบัติเหมือน <c oughs> เหมือนกันกันกบปฐวีกับสิงเหมือนไม่ได้ทีนะเหมือนไม่รู้เรื่องบางคนเท่าแก่เนี่ยเพิ่งมาวิธีปฏิบัติก็ตักน้ํามาหนึ่งขันข,นขันเล็กก็ได้ขันโตก็ได้เอามาวานขนาด พระธรระฐาจารย์ให้กาหนดว่าห่างเท่าไรจึงเหมาะก็ไม่จําเป็นเราก็ดูการเหมาะของเราขนาดไหนเรามองได้ตามสบายเวลามองน้ําก็นึกในใจว่าอาโปกสินังนี่เข้าจํากัดคำภาวนานะเวลาดูน้ํานึกว่าอาโปกสินังอาโปกสินังแล้วรู้ลมหายใจเ้าออกด้วยจิตจะได้ทรงชันเร็ว เมื่อลืมตาจำภาพน้ำได้แล้วก็หลับตาหลับตานึกถึงภาพน้ำนึกภาวนาว่าอาปโปกสินังรู้ลมไม่ใจก็ออกด้วยสักประเดี๋ยวหนึ่งภาพน้ำจะเลือนไปจากใจแล้วก็ลืมตาดูใหม่เหมือนกันเหมือนกันทุกองเงาสินเหมือนกันไม่เมรัยยากฉะนั้นคนที่ได้กองแรกต้องได้จริงๆอย่าสักแต่ว่าได้ ถ้าได้จริงๆคล่องตัวในชาญทั้งหมดถ้าคล่องในชาญทั้งหมดแล้วก็สินต่างๆอีกอีกเก้ากองกองละสามวันได้หมดก็ทําแบบนั้นจะได้สิบกองเมื่อภาพน้ําเลือนไปก็ลืมตามาาดูใหม่จําภาพน้ําได้ก็หลับตาภาวนาใหม่นึกถึงภาพน้ําทําแบบนี้สลับกันไป และก็นในช่วงเดียวกันนิวร์ก็อาจจะเข้าโกนใจแต่นิวร์นี่เป็นของธรรมดาเราลืมไปไม่ได้นะมันเข้ามาแทรกรงความเรื่องอื่นเข้ามาแทรกแทนในเมื่อเราเผลอก็ไปถามของธรรมดามันเข้ามาได้ต้องเข้ามาได้แน่ร,รู้สึกตัวมาก็ตัดมันทิ้งไปหันเข้าไปจับลมหายใจเขาออกลืมตาดูน้าใหม่ลืมบ่แค่จําได้ดูนานไม่ใช่เพ่งต้องแสบตา อย่างนี้เคยบอกให้ญาติโยมบางคนมาสองสามปีที่ก่อนบานมาเพราะว่าเวลาจะเรียนเอาฐานต้องการสมสมาธิด้านพุทธานุปกติให้ลืมตาดูพระพุทธรูปแล้วก็หลับตานึกงภาพกันจะลืมตาถ้าแสบตาดีไม่ดีมันก็ชนไ่เข้าไปพุ่งตาตายตอันนั้นไม่ถูกไม่จําหรือว่าสอนไม่จําจะต้องจำและลืมตาลงแค่จําได้แล้วก็หลับตาเนึก สลับกันไปสลับกันมาแบบนี้ถ้าจิตเริ่มลำคาญือมีการเครียดจิตมีจิตมีการพุ่งซ่านมากคมไม่อยู่เลิกใช่อยากฝืน <c oughs> ถ้าากวิธีก็ฝึกสมัยก่อนว่าจะมาฝึกกันครูบาอาจารย์สอนแบบนี้ให้เอาภาพกระสินตั้งไว้น,นาอากระท่อมที่พักคืออยู่ในป่าช้านั่งหลับตาเลื่มตาเลืมตาหลับตาจำภาพ พอคิดว่าจำภาพได้ทรงตัวบ้างพอทั้งคนก็เข้าปุกก็มาหลับตาเีืยอนี้ไม่ไม่ลืมหลับตานึกถึงภาพให้ภาพทรงใจถ้าจะนอนก็นอนถ้าจะนอนก็ภาพหลับตาเห็นภาพน้ำาพสิงกงใดก็เหมือนกันวันนี้พูดเรื่องน้ำ <c oughs> ทำอย่างนี้ทุกวันแต่เวลาที่ทำให้เลือกเวลาที่สบายให้จิตเป็นสุข เวลาที่เมอารมณ์กลุ่มเมอารมเครียดอย่าฝืนถ้าถึงว่าถือเวลาเราต้องทํำนี่ก็ไม่ถูกเหมือนกันถ้าถึงเวลาม,ามันเมอารมเครียดเมอารมกระสกใสก็ลองทําดูบางทีเราอาจจชนะในวนันทำแล้วเริ่มจิตเรียบใช้ได้ถ้าเริ่มทําแล้วจิตฟุ้งซ่านมากขึ้นเลิกทิ้งไว้ก่อนยังไม่ทั ไม้ไก็เดินไปเดินมามองภาพน้ําก็เดินไปเดินมาจําได้มั่งไม่ได้ได้มั่งคาว่าเดินเป็นกเรเคกว่านจงกรมเดินไปเดินมาใกล้ๆคันน้าเหลียวมาเห็นคันน้ําก็จําได้ก็เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปยังก็ใช้ได้ทีแรกเอาเบาๆก่อนต่อมาเราจะเดินไปไหนก็ตามถ้าวิธีฝึกาพูดเรื่องพระก่อนนะ เมื่อรุ่นที่ฝึกกันนั้นพระเขาทําแบบนี้ไปดินาบตาลอดสายทั้งไปและกลับเขาจะไม่ลืมภาพเวลานั่งทําวัดสวดมนต์อยู่จะจับภาพนี้ตลอดเวลาภาพอาจจะขึ้นไปบ้างแป๊บหนึ่งเขาตีกลับมาเวลาเดินไปไหนก็ตามไม่อยากคุยกันคุยกันถ้ามีเวลาว่าภาพกับรายกับจิตให้มันทรงตัวแบบนี้ถ้าทรงตัวแบบนี้ถือว่าเข้าถึงโอกา ขณะกะสมาธิเบื้องตน้นให้เกิดแล้วก็หายเร็วเกิดจะหายเร็วด้วยขณะกาสมาธิถ้าเกิดอยู่นานนี่สองสามนาทีมีการทรงตัวตามนี้ก็เรียกโอคาโอก่าบบสมาธิเบื้องต้นอก่าสมาธิแปลสมาธิเปรียบเทียบจะไม่ใช่ของจริงยังใช้ไม่ได้ต่อไปต่อไปเห็นภาพนั้นเราดูหลับตานึกถึงภาพภาพก็คลายสี นี่ลืมนนกาสินต้องไกลก็ไปหาเปื่สีเดียวกันอันดับแรกภาพน้านจะค่อยกลายเป็นสีเหลืองเหลืองน้อยๆค่อยๆเ,เหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาวันเดียวไม่ใช่ต้องหลายวันจนกระทั่งเหลืองทึบใหญ่สีน้ําไม่แปรกดแปรกดต่สีเหลืองอย่างนี้เป็นอุปหาอุปหะสมาธิใกล้เข้าไปต่อไปเมื่อเหลืองเป็นแท่งทึบทรงตัวนานอยู่หลายวัน แล้วก็เพ่งตามนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งหมดต่อไปต่อไปจิตดีขึ้นสีเหลืองจะกลายเป็นสีขาวก็ก็จางลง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 จนถ้าเป็นสีขาวสะอาดทั้งหมดสีขาวสะอาดไม่มีอะไรปนตอนนี้จิตมีความเข้มแข็งตอนนึกดูว่าขอภาพกระสินนี้จังโตขึ้น ภาพการะสินก็จะโตไปตามที่เราต้องการมาโตขนาดไหนก็ได้ือว่าต้องการภาพกระสินให้เล็กลงภาพกระสินก็จะเล็กลงนึกขอให้ภาพการะสินลอยขึ้นภาพการะสินก็จะลอยขึ้นคิดว่าขออยู่คนหน้าอยู่กนหลังอยู่ข้างซ้ายข้างขวาเป็นไปตามนั้นทุกอย่างอย่างนี้ถือว่าเป็นอุคขาสาสมาธิขั้นสุดท้ายสมาธิเฉียดชาญอย่างไม่ถึงชาญ ถ้าทีเขาฝึกวิชาสามเขาจะใช้แต่ตรงนี้ยังไม่ต้องลิขชาญเริ่มฝึกพิภูยาอกับตรงนี้เห็นภาพกระสินชัดเจนสบายใจแล้วเขาจะธิษฐานจิตว่าขอภาพกระสินจะหายไปภาพที่เราต้องการจงปรากฏภาพที่ต้องการมันจะชัดเจนเท่าภาพกระสิน จะเป็นภาพอะไรก็ได้ภาพคนภาพสัตว์ภาพนรกภาพสวรรค์ภาพบ้านเรือนโรงไครเมื่อใครก็พูดจะซับหินก็ไม่อยู่ที่ไหนเราไม่แน่ใจขอดูตามนั้นยังยึดเอาภาพกระสินเป็นที่ตากอย่างนี้จะเห็นชัดเจนแจ่มใสมากแต่ห้ามคิดขโมยเขานะที่ขโมยเขาภาพกระสินจะหลายตัวต้นอยู่ในสีนอย่างนี้ไม่มีอะไรที่จะปกปิดกันได้เลยนี่เป็นเรื่อง,องวิชาสาม ทีนี้เราฝึกได้ข็อปัญญาเนี่ยแค่นี้เรายังไม่หยุดหยุดไม่ได้ถ้าหยุดแค่นี้ปัญญาไม่เกิดไม่พูดได้ปัญญาเนี่ยก็ต้องพิจารณาพลิกเพ่งไปตามนั้นจนกว่าภาพกระสินจะคลายตัวคลายจากสีขาวเป็นทั่งทิพย์เริ่มเป็นแก้วจะเป็นแก้วตน้นแต่ขอบก็ามาทีละหน่อยทีละหน่อยวันหนึ่งอาจจะเป็นแก้วไม่มาก ใหม่ๆอาจจะเป็นชีแก้วเรื่องข้างนอกทั้งทั้งทั้งองทั้งองค์สินแต่ต่อไปก็จะตัดขอบเข er, ้ามาเป็นแก้วล้วนจนกระทั่งเป็นแก้วหมดทั้งองถ้าเป็นแก้วใสหมดองอย่างนี้เขาเรียกว่าอัปปนา,าสมาธิเป็นฌานสมาบัติถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติจะถึงและไม่ถึงให้สังเกตตามนี้สังเกตเสียงภายนอกเราจงพยายามทำใกล้คนคุย หรือใกล้เสียงวิทยุใกล้เสียงโทรทัศน์ถ้าขนะเห็นภาพชัดเจนแจ่มไสเป็นแก้วตามนั้นเสียงวิทยุด้วยโทรทัศน์พูดร้องเพลงเราดินชัดเจนมากถนัดทุกถ้อยคำแต่เราไม่รำคาญในเสียงอย่างนี้เป็นปฐมฌานชาแน่ต่อไปก็พิจารณาแบบนั้นเรื่อยๆไปจนกทั่งปรากฏท้งชานสี ถ้าอปรากฏชายสีผ้ากระสินจะสวยมากและจะมีการคล่องตัวทุกอย่างหลังจากนั่นหูจะไม่ได้ยินเสียงเรสาสสยกับจิตตัดกันได้ขาดแยกจากกันเรปศาสาตร์ร่างกายทํางานปกติแต่จิตไม่รับทราบหูได้ยินเสียงแต่จิตไม่ยอมรับทราบคือเลยไม่ได้ยินเสียง แล้วก็ต่อจากนั้นไปจิตก็จะตัดจากร่างกายไม่ยับไม่รอมไม่ยอมรับรู้ลมใจเท่าออกร่างกายยังให้ใจอยู่แต่เรามีความรู้สึกเหมือนไม่ให้ใจอย่างนี้แปรกายวิญชานสีเมื่อทำกระสินจริงๆต้องทําวิญชานสีให้คล่องตัวไม่ใช่สัแต่ว่าบางครั้งได้บางครั้งไม่ได้อย่างนี้ทําเป็นอภิญญาณไม่ได้ ถ้าเราจะทำแค่อุปจารสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้างแคเป็นสุขภาพสโกได้ถ้าเทวิโชก็ต้องท่งอุปจารสมาธินแน่นอนไม่กันเมื่อไรก็ได้ทันทีทันใดเงี่ยได้ไดของปัญญาต้องทรงฌานสี่ได้แน่นอนนึกพับเมื่อไรจิตเข้าถึงฌานสี่ทันทีดูปภาพก็สิงเป็นนิมิตอันนี้ว่ากะเพียงเรื่องฤทธิ์ใครอยากจะเล่นฤทธิม์มั้งง เมื่อคืนนี้ก็สินแข็งสินดินเห็นไหมก็สิงแข็งทําของทำของอ่อนให้แข็งอากาศซึ่งอ่อนเราเหยียบไม่ได้จะจับไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ปฐมวีเราสินอธิษฐานจิตถ้าว่าได้กองสองกองอย่าไปอธิษฐานนะยังไม่ได้ได้ซบครบสุบกองข้องแล้วมีการซ่อนต่างอีกนี่ได้จะบอกให้ วิธีซักซ้อมต้องมีเป็นพิเศษไม่ใช่ว่าได้แค่ชันฉีจะทำได้ไม่ได้แน่เม่อยาาลองทำเลยไม่ส,มสําเร็จเสียเวลาเ่าก็ปตวีก็ส,ะะสินทำของอ่อนให้เป็นของแข็งอากาศมันอ่อนเราอยากจะเดินบนอากาศก็อธิษฐานว่าขออากาศทั้งหมดแต่ว่าส่วนใดก็ตามที่เท้าเหยียบลงไปค่อยแข็งมันบินอย่าไปรออากาศแข็งทั้งโลกมันบินก็ติดงแงะ ถ้าอย่างนี้เราก็ยองลองเหยียบดูถ้าจะเหยียบให้ดีเหยียบจะนั้งคาลงมันก็ล่างกว่าดีเหมือนกันนะถ้าพลาดท่าทางก็ตายพราปพันุีไปเลยหรือว่าจะลองใช้มือก็ได้เจ้าอาก,กาศส่วนได้ก็าตาไมไเมื่อมือเข้าไปเจ้าแตกไปคอยแข็งอย่างดีกว่าเขาจะลองแบบนี้เอามือแปะบ้างแล้วนี่มือจิ้มบ้างมันแข็งจนกระทั่งนึกมารไรแข็งมันนั้นนึกมารไรแข็งมันนั้นเขาก็ลองเดินอ,อากาศ <c oughs> อย่างนี้ไม่จเหาะนะ เดินออกก็ใช่วาโยกศินอันนี้ถ้าหากว่าถ้าจะลงถ้าฝนถ้าจะลงน้ำปฐิบกสินก็อธิษฐานในน้ำแข็งมาอาโูกสินพัรรมของแข็งให้เป็นของอ่อนอย่างดินแมงแข็งเราไม่มีจอบจะขุดแต่จะมือตัดอธิษฐานในตรงนี้มีน้ำชื้อดินอ่อนมันก็ดินเปียกมันจะอ่อนมันดินเปียก ตักไม่ได้ตัดส,สบายสบายบานทีอย่างพระถุด,ดงท่านอดไม่รู้จะกินอะไรอธิษฐานดินเป็นมุ้นเป็นขนมฉาดินสบ,สบายแย่งใส่เดือนกินเห็นไหมอันนี้ทำได้เลยทำหรือว่าถ้าฝนไม่ตกต้องการในฝนตกใช้อาโปกสินแต่วิธีใช้จะพูดตอนหลังตอนนี้ยังไม่พูด ไม่ตอนจบแล้วนะตอนจบแล้วจะสรุปให้ฟังพ่าเรื่องความว่าเรื่องฤทธิ์อย่าสนใจให้มากจะเป็นการทวงเวลาบรรลุมรรคผลเราต้องกายเอาสินเป็นกําลังสมาธิให้สมาธิทรงตรัวมีความเข้มแข็งสู้กับมีวรสู้กับกิเลสนี่เวลามันเลยนาทีครึ่งก็เรื่องเขงกาก็สินก็ทําให้ทรงตัวจิตจะได้เป็นสมาธินานจะทรงฌานได้ดี แต่ขอสรุปว่าขมรรดาญาโยพุทธบริษัตอย่าหลงกสินมากเกินไปยังไงจะตามกสิน่าถึงไหนก็ตามนั้นหนึ่งความตายอย่าลืมต้องย้อนมาคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตายแการที่สองตัดความสงสัยในพระเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญา ปริการนิสามรักษาหินห้าพร้อมกำหนดสิบนั่นคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พืชพฤกกรรมไม่ดึงราและเมีดอะไรทางกายไม่พูดปดไม่พูดสอดเสียดไม่พูดคำหยาบให้พูดปดไม่ไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอดเสียดไม่เพ้อเจ้อแล้วไหลทางวาจาไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรมไม่จองล้านจองผานไครมีความเห็นคล้อยตามที่เจ้าโงสอน รงความมาถ้าปฏิบัติได้ตามนี้นะพ้นอบายภูมิถ้าปฏิบัติไม่ได้แบบนี้แต่ละสิ่งขนาดไหนก็ไม่พ้นอบายภูมิและจุดสุดท้ายทุกคนอย่าลืมพระนิพพานตั้งใจว่าการเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการมันอีกเป็นเทวดาและผมก็เป็นทุกข์แล้หมดทุกข์จริงแหละแต่ว่าไม่หมดนานหมดปุโรสนาบารมีมาทุกข์ใหม่ไม่ต้องการอีกเราต้องการนิพพานเมื่อเวลาหมดก็อนญาติโย,โยธวิสัตทุกท่าน ตอนนี้ไปขอทุท่านตัณยใจสมาทานสินนมาทานประทาน